พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดคู่กันกับแม่นกนกกิฟินแลนด์แม่แท้ๆของเราไลฟ์สดร่วมกันเป็นเทื่อแรกหลังจากผิดใจกัน สามสี่ ปีแล้วพะนะว่าบ่ได้ไลฟ์สดนำกันเที่ยนี้เป็นเที่ยแรกพี่น้องเอ๋ย <laughs> แม่กับลูกมาไลฟ์สดนำกัน ก่อนหน้านี้เขาเจ้าผิดใจกันว้ายสนิทว่าผีบ่เผาเงาบ่เหยียบพี่น้องเอ๋ยแม่นกเราก็เป็นคนตับเดี่ยวช่วงนั้นตัดแม่ตัดลูกไปเลยพะนะว่าตอนช่วงนั้นก็อยู่คนละประเทศกันพร้อมแม่นกอยู่ฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่อยู่ไทยพี่น้องเอ๋ยตัดสัมพันธ์สวัสดิ์ขาดสิ้นพุ่นแล้วผิดใจกันพุ่นแล้วปัดโธ่มีแม่แบบนี้บ่ดีจังไดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนั้นจะมาได้ให้เพียน้ำตาพุ่นก็พี่น้องเอ๋ยบัดที่นี่หลังจากนั้นเนาะกับบ่ได้เว้ากันมาสามปีบ่ได้ไล่รวมสุด รวมกันมาสามปีนี่ละเพิ่งกลับมาตอนผู้ใหญ่บ้านมีปัญหากับแพ้วพราวแสงทองนี่ละรู้ว่าลูกมีปัญหาแม่นกก็เลยฟ้าวกลับมาหาลูกเห็น ว่าลูกอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดนะนะเว้ามาแล้วแล้วก็ให้แล้วก็สิปาดน้ำตาก่อนกันเว้าเรื่อง <laughs> แม่นกนะวันนี้ได้ไลฟ์สดร่วมกันเที่ยแรกพะนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า เพราะว่าก่อนเนี่ยหน้านี่ซุมข่อยหยุมหัวกันขนาดอยู่คนประเทศคนละประเทศซุมข่อยก็ยังหยุมหัวกันบัดนี้ซุมข่อยมาอยู่ประเทศเดียวกันซุมข่อยให้สิหยุมหัวกันพะนะว่า <laughs> ตามหัวมันเถอะเนาะเลี้ยงเคยผิดกันแล้วก็ผิดกันไปแล้วก็แล้วล่ะเลี้ยงไอ้ในอดีตตามหัวมันเถอะเออใส่เสียไล่หมาเฮาคนความเก่าผิดกันดื้อขี้ฝอยหาขี้เข็บหาแม่งอดมันสิตอดตายแล้วก็แล้วมันแล้วไปแล้วบ่เป็นห้อยคือแมวเหยียบขี้เถ้าดอกตามหัวมัน ทิ่มใส่น้ำมันไหลไปน้ำน้ำน้ำทาอย่าสุมาเว้าหามันเลี้ยงในอดีตนะนะเออ เพิ่นว่าผัวเมียนี่ผิดกันคำเดียวเป็นอื่นพี่น้อง ผิดกันนี่คือขี้บ่เหม็นเพิ่นว่านั่นผัวเมียนี่ผิดกันนั่นคำเดียวเป็นอื่นเสียพี่น้องผิดกันนี่คือขี้บ่เหม็นพี่น้องผิดกันให้ตายมันก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าเอออันนี้ขนาดพี่น้องดิพ่อแม่นี่ผิดกันก็เป็นพ่อแม่กันคือเก่าตัดเลียดมันตัดบ่ขาดดอกยะสุว่าเธอตัดแม่ตัดลูกนะ <laughs> บัดนี้มากลับมาฮักกันเดียวกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอบอุ่นโอ้ยเห็นข้าเจ้าอบอุ่นคอยก็ดีใจนำพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็มาแถลงนำกันมาต่อไปนี่ใส่แม่มาไล่สดให้เนื่องจากว่าคอยน่ะงานหลายแล่นนั่นแล่นนี่ก็เสียให้แม่เนี่ยเฝ้าออฟฟิศเสียให้แม่น่ะไล่สดขายนั่นขายนี่ให้มันย่ำหลานมาอยู่น้ำน้องนาริตะน้องโตเกียวมาอยู่น้ำกะสิให้ย่านี่ละเลี้ยงพะนะว่านั่นน่ะ แม่นกก็ว่าคอยเลี้ยงได้อยู่ดีคอยเลี้ยงลูกมาสามคนกันบ่ตายจากคนเด็กคอยเลี้ยงได้อยู่เด้อ ปานนั้นว่าการันตีว่าฉันเลี้ยงได้อยู่นะหลานน่ะฉันเลี้ยงได้อยู่นะถ้าเป็นนาริตะมาโตเกียวมาแล้วก็สิเลี้ยงให้เออมียาอยู่ก็สบายใจพะนาวาน่ะผู้ใหญ่บ้านก็หลายเนาะเพราะว่าธุรกิจเล่าหลายพี่น้องเอ๋ยมีแม่มาดูแลให้ก็ดีกว่าผู้อื่นดีดูแลให้แห่งสิไว้ใจได้เป็นแม่เจ้าของนะพี่น้องเอ๋ย <laughs> เออยาย ยายนวลก็มาอยู่แม่นกก็มาอยู่ยายยายนวลอาจสิมามาไปไปช่วงนี้มาหาหลานมาเที่ยวน้ำหลานพี่น้องเอ๋ยแล้วก็พี่น้องป้องไปแล้วก็มาอยู่หลายผู้หลายคนโอ้เห็นเขาเจ้าฮักแพงแบ่งปันกันก็ดีใจน้ำพี่น้องรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตามนะเด้อช่องเสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างสวัสดีครับสวัสดีครับ